สวัสดีแฟนๆ ฮอตสกอร์ ทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับ กับทีเด็ด ฮอตสกอร์ ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังมีฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีให้ได้ลุ้นกัน ห้า คู่ครับ แต่ผมขอเลือกเกมคู่ดึกระหว่างเสือใต้ “บาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟ จ่าฝูงครับเสือใต้ตอนนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะครับ ล่าสุดก็บุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้คะแนนนำโด่งเจ็ดแต้ม โอกาสคว้าแชมป์แค่เอื้อมครับ รวมไปถึงแนวรุกอยู่กันครบครับ แช็คนาบี้ คิงลี่โกมอง โทมัสมุลเลอร์ รวมถึงหน้าเป้าอย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ครับ ขณะที่ดุสเซลดอร์ฟของกุนซืออูเว่ลอสเลอร์ครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง ต้องการแต้มเพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้นสุดชีวิตครับ อย่างไรก็ตามแน่นอนครับว่าศักยภาพห่างกันเยอะครับ ดุสเซลดอร์ฟคงมาสู้แล้วก็ต้านเสือใต้ไม่ไหวครับ แต่พวกเขาจะมาสู้อย่างเต็มที่สู้ด้วยใจ ผมมองว่านัดนี้ “บาเยิร์นจะพับสนามบุก แต่ก็คงจะอึดอัดครับ ในการเจาะแนวรับของดุสเซลดอร์ฟที่รับตั้งแต่รีสตาร์ทดุสเซลดอร์ฟก็ยังไม่แพ้ใคร เรียกว่าเล่นได้เหนียวแน่นขึ้นนะครับ ผมมองว่าเกมนี้ครับ เสือใต้ชนะแน่ แต่คงยิงไม่ขาดอย่างแน่นอน ผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.